เพื่อนๆเดี๋ยวนี้เรามาทำกล้วยบวชชีกันนะคะ เป็นการทำกล้วยบวชชี เป็นการทำกล้วยบวชครั้งแรกนะคะ ของโมนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า มันจะรสรสชาติหน้าตาเป็นยังไงน้องโมยังไม่เคยทำเลยอ่ะตั้งแต่เกิดมาทุกคน เราจะมีกะทินะคะกะทิกล่องแล้วก็มีกล้วยเนาะกล้วยนี้ก็ สีมันก็กว่าจะไปถึงนอร์เวย์มันก็ดำแล้วเนาะแล้วก็มีน้ำเปล่าเนาะแล้วก็ อ่าเดี๋ยวโมจะมานะคะ จัดการกล้วยก่อนเลยนะ จะปอกกล้วยก่อนนะคะเพื่อนๆอ่าแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ ปูนแดงด้วยนะคะในแช่ในปูนแดงนะคะเอาปูนแดงนะคะ เอากล้วยแช่ในปูนแดงเนาะว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะโมปอกกล้วยก่อนเลย ปอกกล้วยกันเลยนะคะ
อะไร
กล้วยเหรอ ข้างในก็โอเคอยู่นะทุกคน ข้างนอกจะเป็นสีดำแต่ข้างในก็โอโอเคอยู่ วันนี้จะเป็นการทำเร่งด่วนนะคะทุกคนคะ
หมูอันนั้นอาของแม่เท่า
ใช่ ทำอย่างนี้นะคะ
อาพี่อยากกินดู
โอเค ได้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  ชิมดู สรุปจำได้นะว่าเป็นกล้วยที่บ้านแม่เฒ่านะคะ
อือฮึอ่าบ้านแม่เท่า
ชอบเหรอ
อาบ้านแม่เท่ามีสโมกล้วย
อ๋อมีสโมกกล้วยด้วย ลูกหมายถึงกล้วยเล็บมือนางนะคะเพื่อนๆ ใช่ไหมลูก กินได้ไหมน่ะ ถ้ากินได้ก็กิน
อร่อย
อร่อยเหรอลูก โอ้ถ้าอร่อยก็กิน ดูข้างในนะคะ สวยงามนะคะทุกคนค่ะ ไม่เสียดายนะที่ซื้อมานะ อยากกินก็ซื้อนะคะ ทุกอย่างนะคะที่นี่ มีหมด พอดีว่านึกอยากกินนะ วันนี้น่าจะใช้สักประมาณกี่ลูกดี อืม
เอาพี่อยากอีกมันอร่อย
เอากินเลยลูก อ่ะ ชอบเหรอ เขาเรียกว่ากล้วยอะไรรู้ไหม
อะไร
กล้วยน้ำว้าไหนพูดสิ กล้วยน้ำว้า
มันกล้วยน้ำวา
ค่ะ เก่งลูก อร่อยไหมกล้วยน้ำว้า กล้วยไทยแลนด์เนี่ย
เอา เอาพี่ได้กินด้วยแบบนั้น
ได้ วันนี้เราจะ ฟิลิปชอบเนาะเดี๋ยวแม่ก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกด้วยเนาะ วันนี้เราจะ ทำกัน แค่นี้พอ อีกสักประมาณห้าลูกนะคะทุกคน เพราะเรามีกะทิแค่นิดเดียวเองอะ
E.
อร่อยเหรอลูก
Uh-huh.
อร่อยเยอะด้วย ดีใจจังเลยลูกชายชอบกล้วยของเราเนาะวันนี้แม่ใช้แค่ขนาดนี้พอเนาะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะคะ เรามา เริ่มนะคะ
I am hungry.
ใส่กะทินะคะลงไปในหม้อเนาะ
Sophia, why Mama talking?
เดี๋ยวโบจะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ โอเคนะคะจากนั้นเราก็มาปรุงรสกันนะคะ ด้วยเกลือนะคะ โบจะใส่ไปประมาณนี้นะคะเกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาล หวานมากหวานน้อยแล้วแต่นะคะตามชอบเลยนะคะ คนนะคะคนคนคนเรื่อยๆ น้ำตาลอีกเลย จะกินได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้กันนะคะเพื่อนๆค่ะ คนนะคะให้น้ำตาลละลาย อืม ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นโมจะเริ่มใส่กล้วยเลยนะคะ กล้วยนะคะเราแช่น้ำปูนใสไว้แล้วเนาะ ลองทำดูค่ะเพื่อนๆโมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน อันนี้คือครั้งแรกนะที่ลองทำดูเนาะ นึกอยากกินนะคะ ปกติจะไม่ค่อยชอบกินของหวาน โอเค หมดแล้ว พอดีเลยนะคะน้ำกะทิกับกล้วยนะคะของเรานะคะ อืม หน้าตาน่ากินอยู่นะทุกคน ดู เดี๋ยวก็ดูกันค่ะรอเดือดแป๊บนึง อืม เดี๋ยวสงสัยต้องตักไอ้ฟองๆนี่ออกนะคะฟองอากาศ ตักออกดีกว่า อืม เพื่อนๆขาหน้าตาน่ากินอยู่นะ อืม พอได้นะคะดูสีสิ
Do you want to know?
หน้าตาดีอยู่นะคะทุกคนดู
I'm the
นั่น
And I think I have to ask because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something.